ครอกฟี ครอกฟี อ่ะตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วครับ โอ้จ้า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 อ้าวเช้าแล้วเหรอเฮ้ยตื่นแล้ว นี่เดี๋ยวมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะหนูอ่ะ หนูอ่ะไปเติมเกมมาแล้วครับเอาไปเติมเกมมาอีกแล้วเหรอจ๊ะ ฮะโอ้หนูไปเติมเกมได้เป็นแพ็คนางเงือกอะค่ะวันนี้ก็อยากจะมาทำคลิปไปเปิดแพ็คนางเงือกให้ทุกคนดูกันน่ะโอ้น่าสนใจนะจ๊ะแต่ก่อนอื่นนะทุกคนนะพ่อจะขอสวัสดีนะจ๊ะเด็กๆทุกคนน้องพอใจเองนะนี่มีข่าวดีจะบอกหนูอ่ะทำ quest ท่าเต้นมาเรียบร้อยแค่หนึ่ง quest เองนะจิ๊บจ๊บจ๊บจิ๊บเนี่ยสามารถเต้นได้ด้วยอะโจอาจารย์ไก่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 เอ้ยเลิกเป็นบ้าสักทีได้ไหมคะฮ่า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 เออจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเราไปดู quest กันเลยนะว่า quest นางเงือกนี่มันเป็นยังไงกันนะปา let's go ก็คือว่านะหนูมี The Movie ใหม่ๆมาอีกแล้วนะ The Movie ชินจังนะ แต่ว่านะมันไม่รู้ว่าตอนอะไรนะเดี๋ยวเก็บความแล้วนะทุกคนแต่ก่อนอื่นไปดูแพ็คนางเงือกกันเลยจ้าตึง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  นี่เลยกดเข้าไปตรง ตะกร้าขายของว้าวเต็มเลยไปกดไปที่ owner ดีกว่าชิปนี่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแพ็คของมันเนี่ยเอแพ็คมันอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ในนี้นี่เองนะนี่แพ็คนางเงือกสุดเฟี้ยวเลยจะเรนตะเรนเตนเตนนี่ที่เขาบอกนะจะมี background สี่อันชุดยี่สิบสองโคตรเยอะน่ะสุดยอดแล้วก็มีทรงผม music สองอันแล้วก็เป็นแอนิเมชันเก้า สุดยอดส่วนของเล่นก็จะมียี่สิบเอ็ดเราไปดูกันเลยจ้า เต้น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  ว้าว สุดยอดไปเลยว่าแต่ตัวละครเราอยู่ไหนนะหาไม่เจอนี่ไง อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูก่อนว่ามันจะมีอะไรฉันแรบว้าเต็มเลยเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันดูดีกว่านะทุกคนแต่ก่อนเดี๋ยวนะมันกลายเป็นกล่องรวมได้ไหมนะมันเป็นกล่องรวมได้ไหมนะอ๋อเป็นกล่องรวมได้สินะชึบโอเคจะไม่ได้เสียเวลาไปกันเลยเราจะไปที่ไหนกันดีนะที่มันกว้างๆอ่ะทุกคนไปที่ไหนกันดีนะไปที่ไหนกันดีนะจะว่าไปมีโซนเปิดใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ทุกคน ชึบชึบ ว้าวสวยกว่าเดิมเลย โอ้เจอจ้าจ้าจ้า โอ้งั้นเราไปเปิดอยู่ที่ไหนกันดีเปิดอยู่ที่ไหนโอ้โอ้เอ้ากดผิดมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย เออไปที่ไหนกันดีนะงั้นเรามาเปิดตรงโซนใหม่กันดีกว่านะทุกคน นี่สงสัยก่อสร้างเลยนะทุกคนเราจะมาเปิดอยู่โซนนี้กัน เอว่าแต่ต้องหาตัวละครของพวกเราก่อนนะตัวละครเราหายเออจะโอเค อ่าเสร็จแล้วอุ้ยจะว่าไปลืมไปแล้วลืมไปเลยว่าจะต้องพาไปดูอะไรก่อนจำได้ว่ามันมี background ใช่ไหมทุกคน อ่า background อยู่ไหนนะ background ทุกคนช่วยหาโซนมันดิอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อยู่นี่นี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่าลาโอเคมาถึงเรียบร้อยนี่จากพวกเราจำโซนวิทยาศาสตร์มาใช่ไหมทุกคนที่วิทยาศาสตร์มีคำตอบโอ๊ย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 ติดติดติดทำไมฉันติดเนี่ยอ้าช่วยด้วยโอ้ติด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 โอ๊ยติดติดช่วยด้วยโอ้โอ้ชึบอ้าชึบโอ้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 โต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 ติดติดอ๋อติดติดโอเคติดจากจะติดมานานเหลือเกินโอเคนี่ ว้าวโซนนี้สุดยอดเลยอ๋ออันนี้เป็นโซนใต้น้ำทุกคนสุดมาชึบว้าเป็นเกาะสินะเกาะสวยงามมาก ต่อมาก็มีใต้สมบัติท้องทะเล แล้วก็ตรงนี้ก็ว้าวใต้น้ำ ชึบต่อเอาไม่มีแค่นี้สินะโอ้ยแต่ก็สวยมากเลยนะเกาะเนี่ยว้าดีดี มีต้นมะพร้าวหล่นมาด้วยไหมนะไม่ใช่มันเป็น background นี่นาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพื้นที่ใหม่มันเป็นยังไงนะจะบอกว่านี่มันอัปเดตมันมาเยอะมากเลยนะทุกคนแต่ว่าหนูอยากให้ทะเลมันเปิดเร็วๆว่าชอบทะเลอยากไปเที่ยวทะเลจัง ถ้าเกิดว่าทะเลเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวหนูจะมาอัดคลิปให้ดูนะทุกคนอ่ะกล่องแรกชึบเป็นชุดที่นาว้าวโอ๊ยทำไมฉันกลายเป็นปลาทองหัวโตขนาดนี้เฮ้ยทำไมเรามีหางนางเงือกด้วยทุกคนมีหลายสีเลยนะดูดินี่มีทั้งสีฟ้าสีส้ม แล้วตอนนี้เป็นหางอะไรหางปลาทุกคนแล้วก็มีหน้าเต็มไปหมดเลยนะโอ้ยโอ้ยทำไมหน้าฉันบวมขนาดนี้เนี่ยว้าวสวยสง่างามเลยแล้วตรงนี้ก็มีเป็นเสื้อของผู้ใหญ่นะมีของเบบีด้วยเฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมีรองเท้าด้วยอะทุกคนลองใส่มันดูดิชุบว้าวสวยจังเลยแต่แต่ตอนนี้เราเริ่มไม่สวยแล้วอะทุกคนเพราะว่าหน้าเราบวมเป่งเลยว้าวเชื่อมต่อไปก็เป็นเสื้อของเจ้าปลาที่ตัวละครที่พวกเราใส่มานะทุกคนโอ้ยสวยจังเลยสวยอันนี้ก็เป็นหางสายรุ้งอีกแล้วสวยมากเลยว่าแต่รู้สึกขาดอากาศหายใจแปลกๆขาดอากาศหายใจโอ้โอ้โอ้เอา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 ออกโอ้ยเฮ้ยเกือบตายแล้วเราโอเคเดี๋ยวเราใส่ชุดเดิมกันดีกว่านะทุกคนรู้สึก ว่านะชุดนี้นะไม่ค่อยเหมาะเลยเชือบอะเชือบนี่ใส่ชุดเดิมโอเคว่าแต่โบเราหายไปไหนเนี่ยโบของพวกเราหายไปไหนเนี่ยหาไม่เจอทุกคนแต่ก่อนอื่นมีอะไรมาติดตูดพวกเราด้วยเนี่ยฮะ โอ้ยมีอะไรมาติดตูดแล้วด้วยเออเจ็บโอ้ยถอดผิดถอดผิดอ๋อถอดรองเท้าก่อนส่วนหางค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะทุกคนต่อมานะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ของต่อมาเป็นจึ๊บ เอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะว้าเป็นที่ตกแต่งสินะแล้วนี่อะไรอ่ะโอ้ยแผนที่สมบัติเหรอรู้สึกว่านะมีแผนที่สมบัติหลายที่เลยแล้วนี่อะไรว้าวหอยวิเศษเหรอเป็นไฟได้ด้วยทุกคนแล้วก็นี่มีเปลือกหอยด้วยนะทุกคนสามารถสร้างได้ฮ่าซา ซา ซาซาเลย ต่อมานะทุกคนว้าเป็นเก้าอี้เหรอเก้าอี้เนี่ยสามารถนอนได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีอะไรเด็ดอ๋อที่ตกแต่งสินะโอ้ยมีหอยอะโมยนะปู ปูปูปูมีหอยสังด้วยนะทุกคนแล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ยก้อนหินตกแต่งมากมายมีแค่นี้เองเอาล่ะต่อมาว้าวอะไรเนี่ยก็เหมือนว่าจะ มี ว่าโอ้ยนี่คืออะไรอะทุกคนหนูไม่รู้จักเลยนะถ้าพิมพ์มาบทนั้นนะว้ายทำไมมีรูปปูมาอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยเยอะโอ้โหพวงมาลัยกับตันเลยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยว้าวดูเหมือนว่าจะมีความลับอีกแล้วนะทุกคนว่าแต่มันเปิดยังไงนะลองกดไปมั่วๆดูก่อนเอ๊กดไปมั่วๆดูซิว่ามันจะมีอะไรนะชับชับไม่มีอะไรเลย เอ๊ความลับหรือเปล่าเนี่ยชึบชึบชับชึบชับเอ๊มันเปิดยังไงอะทุกคนหนูยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูก่อนนะว่าแต่มันเปิดยังไงนี่กดไปมั่วเลยกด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 ไปไปมั่วๆเลยเดี๋ยวชึบชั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 บชีชับกุกะกุระกิกะกุกะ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 จ้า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 โอ้ดูเหมือนว่าจะเปิดไม่ออกนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู YouTube กันดีกว่าว่ามันจะเปิดยังไงนะอ๋อแพ็คนางเงือกนี่ก็มีแค่นี้นะทุกคนว่าแต่เดี๋ยวเรามาจัดของกันดีกว่านะเก้าอี้บัลลังก์เดี๋ยวเอาไว้ไหนดีโอ้มันเอาไม่ได้แล้วทุกคนมันเอาออกมาแล้วอ่ะเอาหอยเก็บเข้าไปหอยเก็บเข้าไปโอเค เออชึบ เสื้อเอาเข้าไปได้ไหมเนี่ยโอ้ยเจ็บจักโอ้ยเละเทะโอ้เละเทะไปหมดเลยชึบชับชึบชับอีกเดี๋ยวเก็บของก็เดี๋ยวพื้นที่เขาเขาจะบอกว่าเราไม่เก็บของแล้วทุกคนเดี๋ยวเขาก็มาว่าเราอีกไอ้ชับใช่ใช่ โอเคจับจับจับโอ้เก็บรองเท้าเลย รองเท้าเยอะเหลือเกินโอเคต่อมาก็เก็บสมอด้วยสมอเรือมันผมรู้แล้วว่ามันคือสมอเรือชับชับนี่เก็บภาพเก็บอะไรให้หมดเลยอ๋อ เก็บนี่ด้วยโอ้ยโอ้ยหอยสังหอยสังเป่าออกโอ้ยจะจะจะโอ้โอเครู้เหมือนว่าสิ่งของใหญ่ๆเราใส่ไม่ได้เราก็ถือไปสิครับผมอ๋อแล้วของหอยเขารับใส่ได้แล้วโอเคหอย หอยก็ใส่ไปเลยเอาหอยหอยหอยปิดไม่ได้โอเค ชึบ เอมีอะไรอีกไหมนะโอเคหมดแล้วที่โอ้ยนี่ไงเจอโบเราแล้วนึกว่าโบเราหายโอเคสำเร็จรวดล่วงจิ๊บจ๊บจ๊บจิ๊บจ๊บจิ๊บ เออว่าแต่นะมันมันมีถังขยะไหมอะทุกคนมันรู้สึกว่ามันเกะกะมากเลยนะทุกคน อ่าฮะโอเคถือว่าเราอะก็ได้เป็นโซนของแปลกๆมาอีกแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคถือไปเลยโลดโอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาทุกคนกันดีกว่านะชับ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  ว่าแต่เราจะไปจัดของอยู่ที่ไหนนะ จ้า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  ว้า วิ่งบ้านมาแล้วมาหาน้องกันดีกว่านะช่วย อ้ากลับมาแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจจังเลยพี่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วจ้าวันนี้ได้ของนางเงือกมาแล้วนะอ้าจริงๆเหรอคะแล้วเสียงดีใจจังเลยนะ ดีใจดีใจจังอ่ะไม่ดีใจก็ดีแล้วนะจ๊ะอ่านี่ก็คือว่าอัปเดตของเรานะแต่ว่านะทุกคนที่เรามาในวันนี้นะก็คือว่านะบ้านเราอะดูเปลี่ยนไปมากเลยเพราะว่าช่วงหนึ่งอะมันมีเกมบั๊กนะทุกคนเกมบั๊กบ้านเราอะจะใส่ที่จัดแต่งมาใหม่อะหายหมดเลยเราก็เลยต้องจัดใหม่หมดเลยนะอ่าเดี๋ยวดิว้าวทำไมอยากตัวนี้มันคลอดลูกแล้วนะฮ่าย่าย่าฮ่าทุกคนคือว่านะเรานะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมานะทุกคนสัตว์เลี้ยงหมดมาเลยโอ้ยอะไรเนี่ยว้ามีไข่ด้วยอ่า ว่าแต่นะไข่เรายังไม่เสร็จโอ้ยนี่อ่าแล้วมีเจ้านกกุ๊กกุ๊กด้วยสวัสดีครับผมกุ๊กกุ๊กครับผมกุ๊กกุ๊กเองครับกุ๊ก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 แหมน่ารักจริงๆเลยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยลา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 ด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 านี่เลยทุกคนนี่ก็คือห้องของเจ้ากิ้งก่านะทุกคนนี่เรามีไม้กระทาแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยวิงกาเดียมวิงกาเดียมมันเป็นปิรันยาวิงกาเดียมมันโอ้โหน้ำสาดเต็มเลยเออตลกอะทุกคนอย่างกับน้ำพุโอ้โห โอ้ แววโอ้น้ำไหลหมดเลย ว้าวแล้วตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ยมีสามารถเล่นเพลงได้ไหมนะสามารถเล่นเพลงได้ไหมนะอ่าเดี๋ยวฝึกเรียนวิชานาฏศิลป์มาแล้วแล้วแต่ว่าเราเล่นดนตรีไม่เป็นไม่ต้องสน นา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 ห้องเราก็จัดมาอย่างดีเลยทุกคนนะจากการเกมบั๊กขึ้นมานะทุกคนเฮ้อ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 นี่เราทุกคนเราไขความแล้วจากเอเลี่ยนตัวนี้ได้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเองมันมีโซนเล่นเกมนะทุกคนอยู่ตรงโซนเล่นเกมถ้าเกิดว่ามันจะเล่นเกมได้มันจะมีแต้มให้ด้วยนะทุกคนเราก็สามารถเอาแต้มมาใส่ในหยอดนั้นได้นะ หยอดสิหยอดแต้มนะแล้วพอถึงพอเกินหนึ่งร้อยน่ะมันก็จะมีของเล่นให้เลยนี่นี่ไงอยู่ตรงนี้ทุกคน ว่า เออวันนี้น่ะเราทำงานมาเหนื่อยแล้วมาเล่นบาสเกตบอลดูดีกว่านะทุกคนไขความลับมาได้เยอะเลย อ่าเชฟนี่เล่นบาสเกตบอลดูนะครับที่หนูได้มามาจากเล่นบาสเกตบอลนั่นเองชับชุบชับชับนี่เราคลิปมันสั้นๆเองแต่ว่าเราจะทำให้คลิปมันยาวขึ้นหน่อยอ่ะเอาใช่ โอ้ได้แล้วจ้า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 นี่เราไปฝึกเรียนมานะจ๊ะทุกคนเรียนมาตั้งแต่อนุบาลชินจังเนี่ยโรงพยาบาลชินจังมาแล้วครับนี่สถิติของชินจังได้ห้าสิบเลยนะทุกคนเก่งไหมล่ะฮะ นี่จ้ะ อาจึ๊บจ้ะนี่เราได้แล้วทุกคนถ้าเกิดว่าทำได้นานเท่าไหร่แต้มก็จะยิ่งเยอะนะทุกคนเดี๋ยวหนูทำให้ดูชึบจ้ะโอเค อ่านี่สิบแล้วต่อมาก็สิบเอ็ด ชิบจิบจับจับจับสิบสองโอ้มันเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะทุกคนรู้สึกกลัวจังเลยอ่ะจับ โอ้ได้แล้วชิบชับสิบสาม สิบสี่โอเคได้แล้วต่อมาก็เป็นสิบห้าโอ้ได้แล้วทุกคนหลังจากที่มันรีวิวโอ้ทำไมทำไมมันเร็วขึ้นอาจารย์บอกเบม โอ้จับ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 โอ้ยได้วันนี้มาแค่สามใบเองอะทุกคนมันง่อยง่อยเหลือเกินแล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บหลังจากที่เรามารีวิวทุกคนคลิปมันยังไม่ยาวเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบไปกันนะจับจับจับโอ้จากการที่เรามารีวิวนะแล้วก็เปื้อนเปอะชุดมันไปหมดเลยอะทุกคนบ้านเราก็บักซะด้วยอะต้องจัดใหม่มันหมดเลยไอ้ชุดนี้เอาใส่เลยชับนี่นะทุกคนเราก็จะได้แต้มมานะถ้าเกิดขึ้นร้อยก็จะได้เป็นของที่นี่นะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะก็ลาไปก่อนนะจ๊ะเอาจุ๊บจุ๊บอาบะกุรุอาบะกุรุอาบะกุรุเซงกันดามาดิซาเอโอบกายนาที่มาที่มันนินเตกันเนโซชิโนสเกะอัมบาโนสนามะ อาดาเซเกอุนายองซามิโมโนมิโม อาชิกาดามุจิมุโอโอโออาปาเตนุกามาเซนินามากุกุเนมุเรมุโซนาเนชิมาดุกุนาเนชิมาโรซาโรซามุนามานิอุนิมาโนชิโนสเกะไปนิงกุไปนิงกุไปนิงกุมินดามาอามาสเตรุโอนามาสกันนาเนซาสกินาโซราอินลาโมชินิเร อ่านี่เราคนเราเป็น เอฟ ซี ชินจังเราก็เต้นชินจังได้ด้วยจับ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 นี่ไหนเต็มมั่วไปเลยเออบ๊ายบาย